สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ PP Channel นะฮะ เดี๋ยววันนี้พอดี น้าชายผมเขาไปหาซื้อปั๊มมานะ เพื่อจะปั๊มน้ำนะจากสระน้ำนะครับ ขึ้นมาในพื้นที่ก่อสร้างนะเพื่อลด เพื่อปรับให้หน้าดินเนี่ยมันได้ก่อนที่จะทำสร้างบ้านขึ้นมานะฮะ รายละเอียดของที่ไปซื้อมาก็ นะมีรายละเอียดดังต่อไปนี้นะฮะ คือหัวกะโหลกนะนี่ไล่มาเลยนะหัวกะโหลก คอปั๊ม นะแล้วก็ตรงเกลียวนอก กาว ท่อน้ำไทย เทปพันเกลียว ต่อตรง ลดน้ำอะไรพวกนี้นะ สายเนี่ยผม พูดมาตามนี้นะเดี๋ยวผมจะให้ดูนะ โอเค หลักๆเลยคือมีปั๊มตัวหนึ่งนะของ Sunny นะของ Sunny ของยี่ห้อ Sunny นะหนึ่งแรงนะครับหนึ่งแรง นะ ตัวปั๊มตัวนี้ก็ราคาอยู่ที่ ตัว 1,850 บาทนะ อยู่ในนี้ 1,850 บาทนะ รายละเอียดของปั๊มก็คือเราก็ ซื้อข้อต่อมานะ120 บาทนะ เอาน้ำออก ทางน้ำเข้าก็เป็นตรงนี้นะ ต่อท่อเกลียวนะครับ แล้วก็ท่อตรงยาวนะหัวกะโหลกนะแล้วก็มีตะกร้อกันพวกผงนะ การประกอบเกลียวนะก็ต้องมีเทปพันเกลียวนะ ต่อสายไฟก็ต้องมีปลั๊กตัวผู้ตัวเมียนะ มีกาวทา ถ้าใช้กับท่อนะครับ นะ จะเป็นลักษณะนี้แล้วก็มีสายไฟนะอันนี้น้าซื้อมาอยู่ที่90 เมตรยังไม่รู้ว่าจะพอหรือเปล่าเพราะว่า ผมเคยเดินมามันใช้ประมาณ100 เมตร นะตอนนี้ก็คือใช้90 เมตรอาจจะถ้าไม่พอก็จะเอาเศษมาหาต่อเพิ่มอีกทีหนึ่งนะเป็น สายไฟ ถ้าดูจากตรงนี้นะ2 คูณ 2 คูณ 1 square มิลนะ คือ2เส้น เส้นผ่าศูนย์กลาง1มิลนะเส้นผ่าศูนย์กลาง1มิลนะ แล้วก็มีสายที่ต่อน้ำออกจากปั๊มเนี่ยเวลาเราต่อออกมาแล้วเนี่ย นะเราใช้ตัวรถนะใช้ตัวรถเสร็จแล้วเราก็ มาต่อเข้าสายนี่นะครับนะเข็มขัดรัดสายรัด ยังไม่รู้ว่าสายยางนี่จะพอเปล่าเพราะว่าเขาขายเป็นกิโลนะนี่16 โลนะเราไม่รู้ว่ามันยาวพอเปล่าเดี๋ยวค่อยว่ากันจริงๆเดี๋ยวตอนต่อจริงก็จะรู้กัน นะเท่าที่ดูแล้วเนี่ยที่ซื้อมาเนี่ยนะ ก็จะขาดในส่วนของ เบรกเกอร์นะ ถ้ามีเบรกเกอร์เนี่ยปลอดภัยนะแต่นี้พอไม่มีเบรกเกอร์เราก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษหน่อยเพราะว่าถ้ามีการช็อตขึ้นมาอาจจะมาช็อตที่ปั๊มนะอาจจะอันตรายได้ปั๊มเสียได้แล้วก็ อันนี้ก็เลย ตอนที่คุยกันนะ ตะกร้อเนี่ยเราติดที่ ที่ปลายกระโหลกเนี่ยจอนไปในน้ำนะ พอมีตะกร้อตรงนี้โอเคมันลงถึงพื้นตัวปลายกระโหลกเนี่ยมันก็อยู่ข้างในตรงกลางเนี่ยนะแต่คราวนี้มันมีโอกาสที่จะหลุดในน้ำนะ ก็เลยให้น้าหาแกลลอนนะเพื่อมัดเพื่อให้รู้ว่าถ่วงมันไว้ นะมัดแล้วเวลาเราจะเก็บจะอะไรมันได้ง่ายนะ เดี๋ยวค่อยมาดูเรื่องของการติดตั้งอีกทีนะอันนี้คือ แนะนำก่อนแล้วก็จะบอกว่า มูลค่าของที่ซื้อมานะครับนะ อยู่ที่ 4,677 บาทนะรวมตะกร้อเพราะว่าตะกร้อนี่มาเขียนเอาทีหลังนะ170 บาท ก็เป็นประมาณสัก 4,800 กว่าบาทอ่ะ 4,800 กว่าบาทนะแล้วถ้ามันมีตัวเบเกอร์ที่เพิ่มมาก็ตีสักประมาณ 4,900 ตีถ้าเรามีเงินสัก 5,000 แล้วก็ได้นะเอาปั๊มน้ำ1แรงมาติดตั้งได้ระยะทางก็ประมาณไม่ต่ำกว่า100 เมตรแน่นอนเพราะว่าสระเนี่ยอยู่บริเวณนู้นไกลมากนะกว่าจะมาถึงตัวบ้านก็ประมาณ100 เมตรไม่ต่ำกว่า100 เมตรนะเดี๋ยวค่อยดูกันอีกทีตอนติดตั้งนะฮะตอนนี้คือแนะนำของที่จะนำ มาใช้ในการติดตั้งปั๊มก่อนประมาณคร่าวๆแค่นี้นะสำหรับเพื่อนที่สนใจที่จะ มีการติดตั้งปั๊ม น้ำเพื่อมาสูบอันนี้เพื่อเป็นตัวอย่างเฉยๆนะครับแล้วเดี๋ยวช่วงการติดตั้งก็จะ ทำการติดตั้งแล้วก็ถ่ายให้ดูอีกทีว่าติดตั้งยังไงนะอันนี้แนะนำแค่ส่วนประกอบที่ว่าเราจะใช้อะไรบ้างนะ อย่าลืมนะถ้าเป็นไปได้หาซื้อเบรกเกอร์มาเพื่อความปลอดภัยของปั๊มนะครับ ยังไงฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง PP Channel ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ